กศน.อำเภอปากช่องขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอปากช่องได้ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากกศน.อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ที่เดินทางมาศึกษาดูงานเรื่องการจัดทำแผนการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายมาโนช ลาภจิต ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ กศน.อำเภอปากช่อง ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ณ กศน.อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ กศน.อำเภอปากช่อง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมคุณภาพผู้เรียน โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการเกษตรปราดเปรื่องเรื่อง Smart Farmer สู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โครงการประชาธิปไตยในชีวิตประจำวัน ซึ่งจัดให้กับประชาชนทั่วไป กศน.อำเภอปากช่องขอจบการรายงานค่ะ